ดีพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนสุหมองสุบอนเนาะพ่อพ่อกับช่องน้องแทนนะพี่น้องเนาะเมื่อนี้ก็ สิพากันลงไปไซเนาะพี่น้องเนาะ น้องแทนหน่อยนั่งหนาพี่น้อง น้องแทนหน่อยนะนั่งหนา สิพากันลงไปคอเมียให้ อ่าต้นน้องต้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยสิพาน้องแทนลงไปหาแม่นายเลยพอเพิ่นเห็นตั้งแต่ได้เดือนได้สองเดือนสามเดือนนี่นะพี่น้องเอ้ยจนได้เป็นปีเลย ก็เลยสิพาน้องแทนลงไปหาเพิ่น เพราะว่า เพิ่นก็เฒ่าแล้วพี่น้อง ที่แม่น้องแทนไปถ่ายพี่น้องเบิ่งอะไรนะพี่น้อง รถทางกะรถวิโก้ รถวิโก้เอ้ยสิไปเรือบ่ ก็แม่นไอ้รถไฟพอ เนาะพี่น้อง รอลุ้นรอส้มนำกันเนาะพี่น้องว่าสิ เป็นอะไรว่าสิแวะเฮือนไผก่อนแม่น้องแทนอาจสิได้แวะเฮือนแม่นายก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าลงไปแล้วก็เพื่อสิ เว้ากันเนาะพี่น้องแต่ว่า เอาลุ้นนำกันพี่น้อง อันนั้นอันนั้นคือหมู่น้องต้น คนหยิบไปก่อน อ่านแล้วพี่น้องเอ้ย แค่แม่น้ำโพงพี่แหละพี่น้อง
เลยลงมาหานะเขาเจ้าก็ เอาไม่เฒ่าไปก่อน
เออไปหาไผก็ไปให้
ขึ้นบ้านของน้ำก้อนได้
แว่นี่ก่อนก็ได้แว่นี่ก่อนนะ แว่หาเรานี่ แว่หาแม่เฒ่าใหญ่ก่อน รถเขาปูบ่อยทางหลังพี่น้องเอ้ย เพิ่นจะเพิ่นบีบแกะแกะแกะเพิ่นจะให้อันพ่อน้องแทนหลีกพ่อน้องแทนบ่หลีกพ่อน้องแทนเราขี้ฝุ่นพ่อน้องแทนนะพ่อน้องแทนบ่ยอมหลีก ก็เลยแวะเข้ามาหาแม่เฒ่าใหญ่ก่อนเด้เพิ่นนั่งอยู่พี่น้อง เพิ่นนั่งเพิ่นนั่งอยู่เพิ่นนั่งอยู่ เพราะว่าเพิ่นมาขอมาขอเมียของเพิ่นพี่น้อง อื้อ
เขาเนี่ย
คือส่งหาพี่น้อง ว้าย
เอาเท้ามาบ่
อืม
ไอ้ เอาสิ
<laughs> หือแล้วมาแต่บ้านเพื่อว่าจะไปขออันเมียน
ก็
เอา
เอาก็เฉย
เอาน้องอันนี้เด้
ก็เฉย
คออยู่กับบ้านนี่ได้แขบอันอันนั้นได้ลูกอันป้าแต้มนั่น อันซื้อลุงนั่น
แต้มอันเลอ
เออเขาเอาแล้ว ห้องกสิมาคอ
เพื่อเลอ
ไปเลย
เอามาเอามาเบิ่ง
<laughs> เอามาเบิ่งอ่ะฮะไปหาไปหานายไว้
อันนี้เพื่อ มา
หืม
ร้านเครื่องแล้วอันนี้
เห็นอะไร ไปเลย
เอามา พี่มาเบิ่งเท้าเฮ้ย เขาเบิ่งเลยเขาบ่ายเบิ่งเลยมา
มีว่าจับซ้ำ
เออให้คุณก่อน
ไป คือเพื่ออันนี้ บ่นี่คือว่าก่อนนะ
อืม
คือว่าก่อนนะนี่บ่
อืม มีเกอร์ซ้ำ
โดย
เพื่อบ่
น้องไซล่ะ
เอาเพื่ออีนก
อ่าอ่า
บ่อีสอน
เอาอันนั้นเด้เอาลุงอันลูกอันป้าแต้มแม่นอะ
ลูกป้าแต้ม
แม่นอันไหน เออ
โมกโมกนะ
แต้มอันเลย
เอาแต้มมาลงนี่เด้ อันนั้นเด้นายปิเลอร์นายที่เอากับอันตาปิเลอร์ ตาปิเลอร์นับไหน
ตาพอเขาปั้นเช่นนั่นตาอ่อนชี
ตาอ่อนนั่นแกอ่อนนั่น
แอ่อน
ตาอ่อน
ที่ตาอ่อนชีโพป้าหลอด
เออ เอาอีแต้มตัวนั้นวะ
เอาลูกสาวนั่น
เออลูกบางอ่อนชี ว่าออกมาแล้ว
ลาน
หลาน
เสร็จเสร็จดังไงนะ
อ่ะ
บุญชมโพธิพระบรรเทานี่
เออ
อืม
มา เออจะได้เผลอ
เห็นแล้ว เริ่มแล้วบัดนี้เริ่มแล้ว
ลืมละลืมละ
อืม
แล้วอันเอาแล้วมันยังไม่แต่งโมเดลนี่
หยัง คอไว้ซื่อๆ
อ๋อบันเลย
คอ
โอ้หมดเล็ก บันเลยจังละกิน
ไปเลย บัดเลยจะสิกินไม่มีได้เงินเลยเอาเงินมาก็แต่แม่สิกินนี่
ไอ้แต่จะเอาน้ำโหสู เอาเงินมาให้แกนะขวา ฮะฮะ อันนี้
แกมาถามว่าเออบัดเลยสิกินพะนะมีได้เงินได้เงินได้คำพู้นแหละจะสิกิน
เอาคำใหญ่ก่อน
แล้วก็เท้าใหญ่เติบซะก่อน เจ้ากินข้าวกับเปิ้ล
ไม่ได้กินนะไม่ได้อันกิน
อืม
สู้กินกับเบิกก็หือ
กับแมงแข็งเลยกับ
เออ
แกงผักขี้เหล็ก
ผักขี้เหล็กกับโป้งน้ำไม่ทัน เขา
เอาข้าวในข้าวในหน่อยไม่ได้ออกไปนอนหนา
นอนบ้านคืนนี้ ไม่ต้องออกไป จำชิ้นไปบูด
อืมอีหมอมนอนน้ำพุเลยสะ
มันผันละให้ฮะพ่อฮะแม่บ่
แม่นะ
เฮ้ย ชื่อได้ขวาชูกระดิ ชื่อมากระดิ่งนี่มาแวนเท่านี้
สื่อ ฮึฮึฮึ
มันไม่จะไปเชื่อบ่
มาแวน ไม่ได้จะไปเถอะนะ
จะมันโหมาก่อนขับนะเนี่ยฮะ
<laughs>
บ่
เออ
เลย
เริ่มลึงแล้วพี่น้องมาแรกๆก็พอให้จับ
เออ ทางละก่อนเนี่ย ไว้เอาเมเพิงอาหวังนะ
ไปเลย
มาก่อนนะ
จักเอาอยู่น้ำมัน น้ำมันเนี่ยเลย เริ่มลึงแล้ว
เนี่ย เฮ้ยมาก่อนบ่เนี่ย
อืม
คือพอได้
เพิ่นน่ะคือน้องคือน้องอัน
คือละก่อน
แม่น้องแทนนี่นะเพิ่นน่ะคือเพิ่น
ว่านั่นก็ว่าคือไหนพี่มันจะไปถือ
อันนี้นะ
นะ นะ
อย่ามาเอ็ดเด้อยาเมืองอ่านประตูเหินสิปะ
พอมันเฮามันเฮาเอ็ดกินน้ำเขาบอกถึง ได้
เอ้า
อย่าได้หังละหน่อยบ่ อืม
อืม อืม
อย่าได้หังละหน่อยนะ
เริ่มแล้ว
อย่าได้อย่าเห็นด้วยได้
ฮะ
อย่าเห็ดเอื้อได้ลูก เป็นวาดพี่น้องเอ้ยน้องแทนก็
ล่า เฉยก็ ล่าแล้ว ฮะ
เดี๋ยวเราตีเอาเลยได้ฮะน่ะ
เริ่มแล้วมาแรกๆบ่ให้อุ้ม อย่าอย่าไปเอ็ด
อ่า อ่า
สาว ภาษาว่าก่อนบ่อน
ตัวจะดื้อสิ
ฮะดื้อเลยนั่นแหละผู้ชาย หูฝนขานจะไหนโกง เดี๋ยว อยู่แต่น้ำยานั่นบอก
พาพาแต่น้องแทนพาน้องแทนมาหานายพี่น้องหาแม่เฒ่าใหญ่หาทวด
ออกมาจังหันไปเบิ่งหาออกมา
หาทวด
บอกมึงหันได้สิหน่อย
เมื่อวานตาลงมาบ่
ลงมา ไหนหน่อยเพิ่นเต้นไปเพื่อเพิ่น
ไปปิดประตูเฮินไปปิด อันนี้เหินผู้เราสสิเอ็ดเปิดนี่นะ
จังเลย เดี๋ยวช่างเหินพุ่นเหลือเหินแล้วอ๋อเฮ้ย ต่อออกมา
ต่อออก
หายห้อง
อืมหาวแล้วพี่น้อง
แล้วเสียพอแต่ ไก่เชื่อฉันนะ เอ้ย เขายางมึงเขาหลงมาอ้าเสียงหลงนะ
ลง
ฮะ
อืม
บ่
ลงมาปุ๊บ
บ่อีถอน
เอากระดิ่งนะ
มาเทินหมายจากสิมาแวะอีก
วะ
ให้มาแว่มาหามันเนี่ย
อ่ะเซ็ตหมกให้แล้ว
เอาบ้านหลายคนนะปลดได้เด้อโมนะ ยังมีปลดได้ หลายคนได้
กินข้าวก่อน
กินแล้ว กินกระเป๋า
จังได้ ปนป่าไว้ว่า
อืม
เอาไปแล้วปลดโม่ได้ ตั้งแต่เจ้าโกดหลวงตาได้นำบ้านนี่ได้
อืมอีหยังลูกอีหยัง
อิหยังอิหยัง
เดี๋ยว บอกก่อนแล้วแน่ๆแล้วน้อยว่านางตั้งดอกคนยัน
เป็นหยัง
สุกบังอันนั้นอ่อน
อืม พาน้องแทนลงมาหาแก หาไม่เท่าถั่ว
เมื่อนั้นแม่ ปั้นอีเท่าก็ได้
อืมปั้นแล้วแล้วก็ลงมา
เคยเห็นบ่
เฮ้อ
เจ้าเคยเห็นบ่
ข้าว แล้วก่อนแล้วนั่น คนไม่หนังสือคนไม่มาบ่
เจ้าเคยเห็นบ่
อืม
ว่านี่ตาเอาขนมลงมาเฮ้อ
อืม
แล้วหน่อยพามา
พระมาแตะเฮิงแล้ว
บ่ มีได้หรอก
อืม อันนี้ได้จะปีได้หมอม
ได้ปีนึงเฮ้ย
อืม ปีจากเดิน
จักแล้ว
ลงไปเสียก่อน แม่น้องแทนก็สิได้ลาคลิปเพียงเท่านี้แล้วเนาะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคน
ไปไปสะก่อนไป คันชุ่มมีจะกินว่าเข้านี่
อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนเนาะ บ๊ายบาย
มันบายบ่นะเออบายแกบ่
อืม